สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอ น้องจังกึมจนได้นะครับ หลังจาก ที่
I will prepare a decoction.
ได้ตามหามานานเลยเนี่ย จังกึมก็เป็น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะนะครับ ซึ่งในประวัติของเกมได้กล่าวไว้ว่า เป็นแพทย์แห่งเมืองโชซอน ได้เป็นแพทย์หลังจากได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าจุง จง
I will prepare a decoction.
เธอมีความรู้ทางด้านการแพทย์และได้รับมอบหมายให้ดูแลสุขภาพของพระเจ้าจุงจง และก็ได้รับใช้ ในพระราชวังหลายๆด้าน เช่นช่วยคลอดบุตร แล้วก็ดูแลพระราชินีครับ
How do you fare on this fine day?
โอ้ ได้เจอ ได้จังกึมแล้ว <laughs> ใช้ภาษา เกาหลีเลเวล 4 ภาษาจีนเลเวล 3 นะครับ ดู mate ครับ ก็คือ mate คนสำคัญนะ จะชิบะน่า
How do you fare on this fine day?
กินชิโยะ เราก็ต้องหาคนนี้ให้ได้แล้วครับแล้วถึงมาเจอ ไดจังกึมนะครับตามรูปนี้เลย ทั้งหมด 7 คนนะมาจังกึมก็เป็น 8 คน ดูความสามารถสักเล็กน้อยครับ
I will prepare a decoction.
Natural Effect เพิ่มการเยียวยาลูกเรือนะครับ 0.3% Medicine นี่ก็ช่วยป้องกันการยิงปืนถูกยิงด้วยปืนใหญ่
How do you fare on this fine day?
ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตลูกเรือ 13 หน่วย Medicine นะ สะท้อนความเสียหายที่จะเกิดจากการยิงปืนใหญ่นะครับ นี่ก็ฟื้นฟูแบบ maximum เลยนะ สูงสุดเลย 2.3 Medicine ให้กับชีวิตลูกเรือนะครับ
I will prepare a decoction.
Negate นะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้น 2.6% จากการถูกเรือชนนะครับ และ Attack มีโอกาสที่ฟื้นฟูพลังชีวิต
I will prepare a decoction.
6.1% เมื่อเริ่มต้น turn โดยเปอร์เซ็นต์ 35.2% ฟื้นฟู ความคล่องตัวนะครับ ที่ถูกใช้ไป
How do you fare on this fine day?
ก่อนที่จะเคลื่อนที่ อันนี้จะเป็นภัยพิบัติ ไอโซมาเนียง่วงนอน <laughs> ป้องกันนะครับ 3.3% นี่ก็เป็น potential นะครับ ถ้าเราทำ โปรโมทจนเต็ม แรกก็ฟื้นฟู HP คือพลังชีวิตลูกเรือ 10% เมื่อเริ่มต้น
I will prepare a decoction.
turn ก็คือฟื้นให้เลยนะครับ เกิดความเสียหายอะไรขึ้น ชีวิตลูกเรือ แล้วก็ในส่วนของ การเคลื่อนที่ ก็ ฟื้นฟูความคล่องตัวขึ้นมาด้วยนะ ครับเมื่อเริ่มต้น turn
I will prepare a decoction.
ยุทธนาวี อันนี้ทั้งสนามเลยนะครับ ฟื้นฟูทั้งสนามเลยดีดีดีถ้าไปสู้กับพวกฟันดาบนะ
I will prepare a decoction.
ก็ต้องมี คนน้องจังกึมฟื้นฟูเลยนะครับฟื้นฟู 5% เลย พลังชีวิตลูกเรือ เพิ่มพลังการชนเรือนะครับเลเวล 1 สู้กับตัวต่อตัว มีสามารถหยุดดิวได้นะครับ ดู รูปเต็มๆหน่อย
What are your symptoms? What are your symptoms?
ดู รูป เต็มตัวหน่อย เป็นอะไรบ้างคะ <laughs> นี่มีชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ <laughs> ใครสนใจก็เอา ชุดว่ายน้ำให้
I will prepare a decoction.
น้องจังกึมได้นะครับ เอาเรามาจ้างกันเลยครับ ใส่ อีกทีนึงอีกทีนึง
I am happy to.
ขึ้นมาแล้ว น้องจังกึมอยู่ที่เมืองเกาหลี4เมืองเลยนะครับ ก็ตามหากันจนเจอแล้วก็เอาละเจรจา
How do you fare on this fine day?
46 ล้านครับเริ่มเลย
Sorry,
อ้ายอย่าไม่ได้อีก
I have medicine now.
ใช้นี่เลยครับ โอเคได้ละ
I will prepare a decoction.
46 ล้าน8 แสนครับเรามาดูกัน น้องจังกึมมาเลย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  ได้แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับมีอะไรน่าสนใจก็มาเล่นให้ชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ